สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแหม่มฟอร์ดปทุมอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่อู่ซ่อมสีและตัวถังของโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มก็จะพามารีวิวค่ะ เป็นรุ่น XL Plus Sport นะคะ เป็นรุ่นกระบะที่ขายดีมากๆมากๆเลยณตอนนี้นะคะ และราคาตั้งขายอยู่ที่ 692,000 บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับแคมเปญโปรโมชั่นคันนี้มีอะไรบ้างตามแหม่มมาชมเลยค่ะ สำหรับรถคันนี้นะคะแหม่มแต่งเป็นชุดหน้า F150 Spider นะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าแหม่มแต่งให้เป็นหน้า F150 นะคะ ตัวด้านบนค่ะจมูกนะคะแหม่มแต่งเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ เป็นสี two-tone สีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้นะคะก็มีตัดขอบสีดำด้วยนะคะ ส่วนด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวชุดหน้า F นะคะแหม่มใส่มาไฟพร้อมตัว C นะคะ แล้วก็ไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ ยกชุดเลยกระจังหน้าลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้นะคะ ว่าจะใส่เป็นตัวฟอนต์ FORD สีดำตัดขอบสีแดงแบบตามรูป หรือว่าลูกค้าอยากใส่เป็นสีเดียวกันกับสีตัวรถก็ได้นะคะ มาพร้อมวงแหวนนะคะ ตัวนี้ไฟหน้านะคะแหม่มอัปเกรดเป็นไฟหน้ามัดแตงให้นะคะ ตัววงแหวนนะคะ ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้อีกเช่นกันค่ะ ว่าอยากได้เป็นสีแบบไหนนะคะ มีสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีขาวให้เลือกด้วยนะคะ ส่วนซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้นะคะ เป็นขนาด 6 นิ้วนะคะ ไม่ปักหมุดเนาะลูกค้าสามารถเลือกออกแบบได้อีกเช่นกันค่ะ ว่าอยากได้แบบปักหมุดหรือไม่อยากปักหมุดนะคะ ส่วนล้อแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นยางฮันคุกนะคะ AT2 นะคะ เป็นแม็กลายดอกไม้นะคะขีบเงินนะคะ ซึ่งเป็นลายกำลังที่นิยมเลยนะคะ ซีรีส์ยางของแหม่มนะคะจะเป็น 265/R16 นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับด้านข้างนะคะ ตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกลูกค้าเลือกเป็นลายสาดโคนนะคะ ส่วนลายสติกเกอร์แหม่มมีให้เลือกไม่ต่ำกว่า 50 ลายเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกหรือออกแบบเองได้เลยเนาะสำหรับลายสติกเกอร์ ส่วน ขนาดฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้เช่นกันค่ะ ว่าจะติดแบบ 40 60 80 นะคะสำหรับคันนี้แหม่มติดเป็น 60 รอบคันให้นะคะ พร้อมราวหลังคาด้านบนสีดำนะคะ ตัวนี้ก็คันนี้แหม่มก็จัดเต็มให้อีกเช่นกันนะคะ ส่วนชุดครอบนะคะแหม่มก็ชุด ติดตั้งให้ทั้งคันเช่นกันค่ะ มีทั้งชุดครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายเบ้ามือจับนะคะ กันรอยแล้วก็ มาพร้อมด้วยครอบฝาถังให้อีกเช่นกันนะคะ สำหรับด้านหลังของแหม่มนะคะแหม่มใส่เป็น ชุด Outlander ให้ทั้งชุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว roll bar เหล็ก หรือว่าตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ พร้อมห่วงลากจูงให้ 2 ห่วงเลยเนาะสำหรับด้านท้ายนะคะแหม่มติดตั้งเป็นไฟตัว J ให้นะคะ ตัวนี้นะคะ กำลังเป็นที่นิยมอีกเช่นกันนะคะ พร้อมปลายดาบนะคะตัวนี้นะคะ ก็ติดตั้งให้อีกเช่นกันค่ะ สวยงามมากเลยนะคะรถคันนี้นะคะสำหรับชุดแต่ง คันนี้นะคะก็อีกเช่นกันค่ะแหม่มแต่งให้ฟรีเลยนะคะ ถ้ามาจากคลิปของแหม่มนะคะ เดี๋ยวไปดูรอบๆตัวรถอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะ ว่าแหม่มแต่งอะไรบ้าง สำหรับลูกค้าที่ดูรอบๆตัวรถของแหม่มไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะถูกใจกันไหมเอ่ยอย่าลืมนะคะมาจากคลิปแหม่มทุกคลิปนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนเมษาหน้าร้อนของเรานะคะโปรร้อนๆแรงๆของแหม่มก็ฟรีชุดแต่งให้อีกเช่นกันนะคะสำหรับโปรโมชั่นของแหม่มส่วนลดของแถมดอกเบี้ยหรือว่าชุดแต่งลูกค้าชอบแบบไหนทักมาเลยค่ะอย่าลืมนะคะโทรหาแหม่มได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะที่เบอร์ 065-9916635 นะคะหรือ add ไลน์หาแหม่มได้เลยนะคะแหม่มตอบทุก คอมเมนต์ที่ลูกค้าเม้นไว้หรือว่า add ไลน์หาแหม่มแหม่มตอบเร็วมากเลยนะคะ สำหรับลูกค้าออนไลน์นะคะที่ต้องการจองรถกับแหม่มนะคะ ต้องทำยังไงนะคะการ เงินดาวน์ไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์หรือว่าเงินจองนะคะลูกค้าต้องโอนเข้าบัญชีบริษัททุกกรณีนะคะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะจะไม่มีการโอนผ่านแหม่มใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ลูกค้าสนใจแคมเปญเราคุยกันจบปุ๊บแหม่มก็จะส่งหมายเลขบัญชีบริษัทให้นะคะหลังจากที่ลูกค้าโอนจองแล้วลูกค้าในวันถัดไปลูกค้าสามารถโทรเข้าตรวจสอบได้ที่หมายเลขของโชว์รูมของแหม่มได้เลยนะคะเพื่อเป็นการยืนยันความปลอดภัยนะคะว่าเงินลูกค้าไม่ได้ไปไหนเนาะ สำหรับส่วนเงินดาวน์อีกเช่นกันค่ะลูกค้าก็โอนเข้าบัญชีของโชว์รูมอีกเช่นกันนะคะเพื่อความปลอดภัยในตัวของคุณลูกค้าเองแล้วก็ตัวของแหม่มเองด้วยนะคะสำหรับแคมเปญนะคะลูกค้าก็อย่าลืมนะคะโทรหาแหม่มได้เลยนะคะแหม่มมีแคมเปญร้อนแรงให้ทุกโปรเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แหม่มขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ